สวัสดีครับ ผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม Three Ring Circus ในเกมนี้นะครับ เราเนี่ยจะเป็นคณะนะครับละครสัตว์ มันก็มันก็มีทั้งสัตว์มีทั้งคนนะครับ แล้วก็จะทำการแสดงนะรอบๆอเมริกา โดยเฉพาะฝั่งด้านบนด้านขวานะครับ จริงๆมันไม่ทั่วทั้งอเมริกานะ ก็ตามธีมของเกมนะครับ เราก็ต้องหาทีมงานนะครับ แล้วก็ทำการแสดงในเมืองเล็กเมืองใหญ่ต่างๆ เพื่อเก็บคะแนนนะครับ เมื่อจบเกมเนี่ยใครได้ทำคะแนนเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะนะครับ ไปดูวิธีการเล่นเต็มๆกันได้เลยครับ มาครับ มาดูรีวิวเกมนี้นะ Three Ring Circus นะครับ ก็เกมนี้หลักๆเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นคณะละครสัตว์ของเราเองนะครับ ที่จะทำการแสดงทั่วๆ อ่า region ด้านขวาบนของประเทศอเมริกานะครับ มันก็จะมีเมืองใหญ่ๆ ที่อยู่ในแผนที่เนี่ยก็คือจะมีบอสตัน นิวยอร์ก วอชิงตันดีซีนะครับ อินเดียนาโพลิส แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือเนี่ยวะชิคาโกนะครับ อันเนี้ยผมปิดไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น สี่ คนเราก็จะเล่นทั้ง map นะครับ full scale เลย แต่ถ้าเกิดเราเล่น สาม คนเขาก็จะให้เลือกว่าเราอยากจะปิดชิคาโกหรือบอสตันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานผมลองเล่นไปแล้ว ผมปิดฝั่งของชิคาโกไป ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นแค่ สอง คนนะครับ เราก็จะปิดบอสตันไปด้วยนะครับ มันก็จะเล็กลงนะครับ map มันก็จะเล็กลง เป้าหมายของเกมนะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องพยายามสร้างคณะละครสัตว์ของเรานะครับ ให้มีคนแสดงมีนักแสดงเก่งๆเยอะๆนะครับ แล้วก็ทำการแสดงหลายๆที่ให้เหมือนกับเราก็โด่งดังประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเกมมันก็จะจบเมื่อไอ้รถเนี่ยครับของบรานัมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับคณะที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะค่อยๆเดินสายครับ เมื่อไหร่ที่มันเดินสายมาครบทุกหัวเมืองนะครับ มันจะเดินวงรอบด้านนอกนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเดินวนกลับมาครบที่บอสตันอีกรอบเนี่ยเกมก็จะจบนะครับ รอบนั้นเป็นรอบสุดท้ายแล้วดูว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ อ่าโอเค ทีนี้การ set up นะครับ เรากางบอร์ดออกมาให้มันตรงกับสีของเราใช่ไหม แล้วก็จะได้การ์ดเงิน สี่ ใบนะครับ อ่ะผมเก็บ ticket ก่อน อันนี้เล่นไปแล้วนะ ที่กระดานที่เขามีตัวละครอยู่ ดูดูที่กระดานผมเป็นหลักแล้วกันนะครับ อ่า เราจะได้การ์ดเงิน สี่ ใบ ซึ่งการ์ดเงินด้านหลังก็จะเป็นรูปแบงค์อย่างนี้นะ เป็นการ์ดเงิน สี่ ใบ แล้วก็จะได้การ์ด ticket นะครับ ticket ก็คือเอ่อเหมือนเป็นการ์ดนักแสดงอะ ticket นะครับ ใช้แทนเงินไม่ได้ แต่ว่าเป็นนักแสดงที่คุณภาพดีมากๆ และก็จะได้การ์ด อ่า end of game bonus นะครับ หนึ่งใบ แล้วในเกมนี้เนี่ย hand limit คือ สิบ นะครับ รวมทั้งหมดทุกใบเลยนะ รวมไอ้นี้ด้วยนะ end of game ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจบรอบเราแล้วเรามีเกิน สิบ เราจะต้อง discard ออกให้เหลือแค่ สิบ นะครับ โอเค Action ในเกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ มันง่ายมาก อันดับแรกนะครับ คือการ Recruit นะครับ คือเดี๋ยวผมบอกก่อน อันนี้เราเล่นกัน สาม คนใช่ไหมผมเลยปิด map ไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ก่อนจะไปถึง action พูดถึงการ set set up map ก่อน คือเมืองใหญ่เนี่ยเราจะจั่วการ์ดนี้นะครับ การ์ด เขาเรียกว่าไง เป็น main city นะครับ สุ่มมาแล้วก็มาวางโปะไว้ ปั๊บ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  แล้วก็การ์ดที่เป็น medium city เนี่ยเราก็จะเอา tile แผ่นนี้นะครับมาวางไว้ แล้วก็ แต่ละเมืองที่เป็นเมืองกลางเนี่ยมันจะดูด้านบนกับดูด้านล่างนะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีนะว่ามันดูยังไง แล้วก็เมืองสุดท้ายคือเมืองเล็ก เมืองเล็กเนี่ยเวลาไปทำการแสดงเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้คะแนนไม่ค่อยได้อะไรครับ แต่ว่าเราจะได้เงินเป็นหลักได้การ์ดเงินเป็นหลักแล้วกัน การ์ดเงินของเกมนี้เนี่ย มันจะ มีทั้งเงินและ ตัวนักแสดงด้วยพร้อมกันนะครับ อย่างเช่นคนนี้ ก็เป็นการ์ดเงินมูลค่า สี่ บาท แต่ถ้าเราจะเล่นการ์ดคนนี้ในฐานะนักแสดงเนี่ยก็จะได้แม่สาวขี่ม้าคนนี้มานะครับ ก็จะเป็นชนิดการแสดงแบบคาวบอยอ่ามันจะมีชนิดการแสดงหลายแบบ เช่น คาวบอย แล้วก็รูปสัตว์นะครับ ตัวตลก แล้วก็นักมายากลนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดพื้นฐานของ อ่าการ์ดเงินนะครับ นักแสดง แล้ว ไอ้พวก ticket เนี่ยครับ มันก็จะมี อ่าไอคอนบอกอยู่นะครับ โดยที่ใน ticket เนี่ย มันจะมีหลักๆก็คือเป็นสัตว์ เป็น acrobat นะครับ นักกายกรรม แล้วก็ special performers นะครับ พวกแสดงนู่นแสดงนี่นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ สิ่งที่ผมทำได้ใช่ไหมครับ ผมผมอธิบายแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน อันดับแรกคือการเล่นตัวละครนะครับ ถ้าเกิดผมอยากเล่นตัวละครตัวไหนสักตัวหนึ่งอย่างเช่น อ่า ผมอยากเล่นเจ้า เจ้าเป็ด หรือมันคือห่านวะ มันคือ มันน่าจะเป็นห่านนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าผมอยากเล่นเนี่ย ผมจะลงได้ใน สาม แถวนี้นะครับ เขาถึงเรียกว่า Three Ring Circus นะครับ เพราะมันจะมีทั้งหมด สาม แถว ถ้าผมอยากเล่นลงไปในแถวไหนก็ได้ครับ แถวแรกเนี่ย ผมก็วางลงไปเลยครับ แล้วเจ้าตัวเนี้ยมันมูลค่า สอง บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องจ่าย สอง บาทลงไปนะครับ ก็เป็นเนี่ยหนึ่งกับหนึ่งก็ได้นะครับ จ่ายคืนไปเลย เป็นเพื่อการเล่นตัวนี้ หรือผมจะจ่ายการ์ดห้าเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เงินทอนนะ ซึ่งไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ ผมคิดว่าอ่าถ้าผมจะเล่นตัวนี้แล้วผมจ่ายสองอันเนี้ยน่าจะได้อยู่ ผมก็เลยจ่ายลงไป แค่นี้ครับ แค่นี้คือจบรอบผมแล้ว จบ turn แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ดูว่า เจ้าเป็ดที่เราลงไปเนี่ย มันได้คะแนนอ่าได้โบนัสอะไรไหมที่มันวางทับไป แต่ตรงนี้มันเป็นช่องว่างก็เลยไม่ได้อะไรนะครับ แล้ว เราก็ดูตรงนี้หน่อยก็ได้ว่าเราได้คะแนนไอ้ตัวนี้นะครับ คือ pedestal นะ คือไอ้แท่นเหยียบเนี่ย ปกติเนี่ยเริ่มต้นมาเราจะได้หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันให้เราหนึ่งเริ่มต้น อย่างเงี้ยผมได้อีกหนึ่งก็รวมเป็นสองนะครับ ตรงนี้ไอ้การ์ดตัวนี้มันบอกว่าจะได้หนึ่งของตัวมันเอง และได้หนึ่งตามจำนวนของ นักแสดงประเภท ที่เป็นสี่เหลี่ยมประเภท Special Performer นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในแถวด้านขวาของเจ้าห่านตัวนี้ อย่างเช่นถ้าผมเล่นตัวนี้ลงไปใช่ไหม แล้วผมมีคนนี้อยู่ข้างๆพอดี ผมจะได้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีหนึ่งคน แต่ถ้าเกิดว่ามีสองคนสามคนสี่คนก็บวกไปเพิ่มไปอีกประมาณนั้นนะครับ เป็นการแบบให้ให้โบนัส นะอ่าทีนี้ พอผมจบรอบเนี่ยเจ้ารถเนี่ยครับ มันก็จะเดินเลยครับ ทุกครั้งที่เราเล่นจบนะครับ ทุกคนเล่นจบเนี่ยมันจะเดินเดินเดินตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบเรารู้สึกว่ามันไกลนะกว่ามันจะวนมาถึงแต่จริงๆมันจะเร็วมากครับ แต่ผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงเร็ว อ่าอันนี้คือการเล่นแบบแรกนะครับ คือการเล่นตัวละครนะ แล้วการเล่นแบบที่สองก็คือการแสดงนะครับ การแสดงเนี่ยเราจะต้องเอารถของเรานะครับ จะวางที่เมืองไหนก็ได้นะครับ main city สมมุติผมวางไปใช่ไหมแล้วเราก็จะดูว่าบนบอร์ดเราเนี่ยมีรูปรถไฟกี่อันนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกคนจะมี หก เริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถก็จะไปได้ทั่วเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปไหนก็ได้ครับ ที่เหมือนเราจิ้มลงไปสักเมืองหนึ่งแล้วเราก็ไปจากตรงนั้น ซึ่งการที่เราเดินเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเดิน หก ก็ได้นะเราอาจจะเดินแค่ สอง ช่องก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะแสดงที่อ่าเมืองเล็กๆ สักเมืองหนึ่งนะครับอ่าผมดูก่อน อืม สมมติผมจะเริ่มที่ตรงนี้นะ แล้วผมมาเดินแค่ สอง ช่องนะครับ หนึ่ง สอง แล้วผมแสดงที่เมืองเนี้ยนะครับที่ Puff Kipsy นะ ที่นี่เนี่ย อันดับแรกเมื่อทำการแสดงนะครับ เขาจะบอกว่าเราจะได้เงินเลย หนึ่ง ใบ ตามจำนวนของรูปธนบัตรที่อยู่ในบอร์ดเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งบอร์ดผมมีอยู่แค่ไอคอนอันเดียวนะครับ ผมก็เลยจะได้หยิบเงิน หนึ่ง ใบ อ่ะนะแล้วก็มาดูว่ามันจะได้มูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็ การที่แสดงที่เมืองเล็ก นอกจากได้หนึ่งใบแล้วนะ เราจะได้เพิ่มอีกตามจำนวนเมืองเล็กที่อยู่ข้างๆ ที่ยังไม่มีใครแสดงมาก่อน นะครับ ก็คือเมืองเนี้ยบริดพอร์ตกับอัลบานีเนี่ยสองเมืองเนี้ยไม่เคยมีใครแสดงเลยครับ อ่าเมื่อกี้โทษที เวลาแสดงเราต้องวางเต็นท์ไว้นะ เนี่ยไม่มีใครแสดงเลยสองเมืองเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย นึกภาพตามความเป็นจริงนะครับ เมื่อผมไปเปิดโชว์เนี่ย คนจากสองเมืองเล็กเนี่ยก็เลยมาที่เมืองผมด้วยเพื่อมาดูนะครับ ผมก็เลยได้เงินเพิ่มอีกสองนะครับ ก็ได้มาอีกสองมาไว้ที่ตัวนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนต่อไปนะครับ อย่างเช่นสีเหลือง สมมุติว่าเขาจะมาใช่ไหมครับ เขามาแสดงที่เมืองอัลบานีอย่างเงี้ยเอาเต็นท์มาวางปั๊บ เขาอ่ะจะได้เงินเริ่มต้นหนึ่งแล้วก็จะได้บวกอีกแค่หนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างๆเนี่ยผมแสดงไปแล้ว อ่าอันนี้น่าจะเข้าใจ basic เริ่มต้นนะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อรอบต่อไปเวลาเราเล่นเนี่ยรถเราก็จะเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ก็คือ turn แรกเนี่ยเราเริ่มจากเมืองไหนก็ได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากเมืองที่เราอยู่นะครับ แล้วก็นับไป หก ช่อง เวลาการเดิน หก ช่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้างๆเรามีเต็นท์อยู่ใช่ไหมครับ มันจะข้ามไปเลยแล้วก็นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ก็คือจะไม่นับช่องนี้นะครับ จะสามารถกระโดดข้ามได้ อันนี้คือการแสดงที่เมืองเล็ก การแสดงที่เมืองกลางนะครับ ก็คืออย่างนี้ เมืองกลางสมมติว่าผมอยากไปแสดงที่ Providence แล้วกันนะครับ แสดงที่เมืองกลางเนี่ยจะได้ไม่คะแนนก็ ticket นะครับ อาจจะได้เข้าใจนะ พูดแบบง่ายๆ แสดงที่เมืองเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เงิน ถ้าเกิดว่าผมอยากไปที่ Providence อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็เดินมาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือ อ่า กรณีว่าข้ามตามมาถึงตาผมแล้วนะ Providence เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเมืองกลางนะครับ ก็มาดูตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะแสดงที่ Providence เนี่ย จะดูคะแนนเป็น สอง สี่ หก แปด สิบ ว่าผมมี กี่ pedestal นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมันมีสอง มีสอง เพราะว่ามีหนึ่งจากตรงนี้และหนึ่งจากตรงนี้ แต่ว่าเมือง Providence เนี่ย เขามีสัญลักษณ์รูปสัตว์อยู่เห็นไหมครับ คือคนที่เนี่ยเขาชอบดูการแสดงสัตว์ครับ ถ้าเกิดเรามีไอคอนรูปสัตว์หนึ่งอันเนี่ย เราจะได้เพิ่มอีกสอง pedestal นะครับ แต่ว่าถึงแม้เราจะมีรูปสัตว์แบบห้าอัน มันก็ไม่ได้เพิ่มมาเป็นสิบนะ มันก็จะได้เพิ่มแค่สองอยู่ดี แล้วผมก็จะรวมกันทั้งหมดเป็นสี่ ตามทันไหม ก็คือมีสองของตัวเอง และสองจากเมืองนี้ เพราะเมืองนี้ชอบสัตว์ ก็เลยผมก็ได้เป็นสี่ เวลาผมทำการแสดงที่เมืองเนี้ย ผมไม่ต้องวางเต็นท์ที่เมืองกลางนะครับ ผมมาวางที่ตรงบอร์ดตรงนี้แทน แล้วก็ที่สี่ ที่สี่ก็เลือกรางวัลได้เลยครับ จะเอาสอง ticket หรือหนึ่งคะแนน ถ้าผมเอาหนึ่งคะแนน ผมก็ขยับคะแนนดิบผมเลยหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากเอาสอง ticket ผมก็จะเลือกได้ว่าอยากจะหยิบ ticket จากตัวที่เปิดแล้ว หรือโจ๊กที่คว่ำอยู่ก็ได้นะครับ หรือจะหยิบอย่างละหนึ่งก็ได้ แต่เวลาหยิบเนี่ย หยิบปุ๊บ มันยังไม่เติมนะ หยิบปุ๊บ แล้วก็ ต้องรอจบรอบเราก่อนมันถึงจะเติมนะครับ ผมอาจจะหยิบตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้อะหยิบสองใบ หลังจากจบรอบผมปุ๊บ มันถึงจะเติมใบใหม่มาลงเพิ่มนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่เล่นจบอย่าลืมขยับรถด้วย อันนี้คือการแสดงที่ เมืองกลาง ต่อไปนะครับก็คือการแสดงที่เมืองใหญ่นะ ซึ่งการแสดงที่เมืองใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้าง tricky กว่าทุกอันนะครับ ก็คือเมืองใหญ่เนี่ย เขาจะ picky มาก เขาจะเลือกว่าเขาจะต้องมีนักแสดงที่เป็นความสามารถแบบนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งคน แล้วก็จะให้โบนัสคนทางซ้ายกับคนทางขวาของนักแสดงหลักเพิ่มอีกนะครับ อย่างเช่น เมืองใหญ่เมืองไหนที่มันมีวะอ่าเมืองนี้แล้วกัน ที่นิวยอร์กเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีคนที่เป็นอ่า special performer ที่เป็นอ่าสิบสามนะครับ ก็คือคนนี้ ถ้าผมซื้อคนนี้มา ถ้าเกิดว่าผมซื้อคนนี้นะครับ การซื้อเนี่ยเมื่อกี้ผมอธิบายไม่จบเลย <laughs> คือเวลาผมจะซื้อคนที่สองนะครับ ถ้าผมผมซื้อมาแปะลงตรงนี้เนี่ย ผมไม่ต้องจ่าย สิบสาม นะครับ แต่ว่าผมจ่ายแค่ สิบเอ็ด นะครับ ก็อาจจะจ่ายเป็น เจ็ด กับ ห้า ลงไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายตามจำนวนเต็ม เราจ่ายแค่ส่วนต่างนะครับ หลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมจะซื้อคนต่อไปนะครับ แล้วเป็นคนที่ราคา ห้า อย่างเงี้ย อ่า ตัวเพนกวินราคา ห้า เนี่ย ผมไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ เพราะว่าผมจ่ายตัวที่แพงสุดไปแล้ว อ่า ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางก็เลยไม่ต้องจ่ายนะครับ หรือแม้แต่ผมจะเล่นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ อย่างไม่รู้มีหนึ่งไหม อย่างเงี้ย อ่า ตัวละหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ต้องจ่ายเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งมันถูกกว่าทุกตัวเนี่ย มันก็จะขยับมาแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราเล่นแล้วมันแบบทับตัวสัญลักษณ์ใหม่ลงไปเนี่ย อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าเราได้เงินเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ การทับรถไฟเนี่ยไม่ได้ผลดีนะครับ มีผลเสีย เพราะว่าปกติเราจะเดินทางได้หกช่อง ถ้าเราทับรถไฟเราเราก็จะเหลือเดินทางได้แค่ห้าช่องนะครับ อ่า สมมุติผมวางทับไปแล้วกัน ส่วนใบนี้ถ้าเกิดว่าวางทับก็จะได้ rearrange card ใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าทับอันนี้ ก็จะได้คะแนนเลยเจ็ดคะแนนประมาณนั้นนะครับ อ่ะ สมมติผมวางอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สอนแบบเร็วๆ ถ้าเกิดว่ารถผมมาแสดงที่นิวยอร์กเนี่ย ผมจะแสดงอันนี้ได้แล้วครับ เพราะว่าผมมีนักแสดงที่ตรงกับที่เขาต้องการพอดีนะครับ ผมก็จะมาเปิดเต็นท์ตรงนี้ ก็คือคนแรกวางตรงนี้ คนสอง คนสาม และคนสี่ คนแรกจะได้โบนัสสามคะแนนด้วยนะครับ ผมก็จะได้สามคะแนนบวกหกคะแนนนะครับ เป็นเก้าคะแนน และดูว่าทางซ้ายและทางขวามีตรงกับสัญลักษณ์ที่เขาอยากได้ไหม ซึ่งเอ้า ตรงพอดีเลย ผมมีเพนกวินนะครับ ที่เนี่ยอยู่ด้านซ้ายพอดีนะครับ ของนักแสดงผม แต่ด้านขวาผมไม่มีอ่า acrobat อยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะได้คะแนนเพิ่มก็คือสี่คะแนนนะครับ ผมมาทำการแสดงที่นิวยอร์กทีเดียวเนี่ยผมได้ไปเลยครับหกบวกสี่บวกสามก็คือสิบสามคะแนนนะครับ จุกๆเลยก็เดินคะแนนไปสิบสามคะแนนนะครับ อันนี้คือการแสดงเมืองใหญ่นะครับ อ่ะ เมื่อกี้อธิบายการ์ดละ ผมบอกกลับมานิดนึงนะครับ เอาให้จบเลยแล้วกัน ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ นักแสดงคนแรกเนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายตังค์ นักแสดงคนที่สอง ถ้าเราแสดงแล้วเราแปะลงไปเนี่ยราคามากกว่าเราก็จ่ายส่วนต่าง คนต่อไปถ้าเราวางตรงกลางนะครับ ไม่ได้ตัวที่แพงที่สุดเราจะเล่นฟรี แล้วเราก็จะเล่นฟรีไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราวางแล้วนักแสดงเนี่ยมันครบเป็นแนวตั้งพอดีนะครับ อย่างเงี้ย วางครบแถวแบบคอลัมน์หนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราวางอ่า end game bonus ครับ ก็คือไอแผ่นเนี้ยมาวางเลือกว่าเราจะวางช่องไหนนะครับ ซึ่งการวางเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสีย เพราะว่าถ้าวางปุ๊บปิดรถไฟเราเดินทางได้ใกล้ขึ้นนะครับ ก็คือเสียรถไฟไป เดินตรงนี้ปุ๊บอ่ะแบงค์หาย แสดงว่าไปทำงานที่ทำการแสดงที่เมืองเล็กเนี่ยจะไม่ได้โบนัสแบงค์ละนะครับ หรือว่าตรงนี้ถ้าเรามาปิดตรงเนี้ยไอตัวคะแนนเราเนี่ยไอ pedestal เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ ก็คุณก็คิดเอาแล้วกันว่ามันคุ้มไหมนะครับ หรือว่าอาจจะต้องเล่นไปสักพักแล้วค่อยวางนะครับ ช่วงแรกๆอย่าเพิ่งรีบนะอ่ะวางไปอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นใบเนี้ยเขาบอกว่าถ้าตอนจบเกมเนี่ยผมมีเต็นท์ที่แสดงที่นิวยอร์กเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้คะแนนโบนัส end game เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญในการเล่นนะครับ คือเราจะต้องวางแผนว่าเราอ่ะจะทำการแสดงในภูมิภาคไหนให้เยอะนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้ารถเนี่ยมันจะเดินทางไปเรื่อยๆครับ เมื่อคนเล่นจบแต่ละรอบใช่ไหมผมเล่นจบ ผมเล่นจบปุ๊บมันเดิน คนสองเล่นจบ คนสามเล่นจบ ผมเล่นจบ คนสองเล่นจบ คนสามเล่นจบ มันจะเดินไปเรื่อยๆครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเมื่อมันเดินทางมาถึงเมืองใหญ่นะครับ อ่า อย่างนี้ผมให้ดูนะ เมืองใหญ่เมืองแรกถ้าเราเล่นสามคนที่มันจะมาถึงก็คืออินเดียนาโพลิสนะครับ ถ้าเกิดว่าสีฟ้าเขาแสดงไปแล้วสอง สีเหลืองแสดงไปแล้วหนึ่ง ผมแสดงไปหนึ่ง ถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะครับ ไม่มีใครแสดงเมืองกลางและเมืองใหญ่เลย มีแต่คนแสดงเมืองเล็กนะ เมื่อมันมาถึงแล้วนะครับ มันจะนับว่าเต็นท์ใครเยอะที่สุด นะ ซึ่งเต็นท์คนที่เยอะที่สุดเนี่ย ก็คือ สี อ่า มันคือสีม่วงใช่ไหม ผมเรียกว่าสีฟ้าหรอเลย อ่า สีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยจะได้สิบคะแนนครับ เขาบอกว่าคนที่มีเต็นท์เยอะที่สุดจะได้สิบคะแนน คนที่มีเต็นท์อันดับสองจะได้หก อันดับสามจะได้สามนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่า อย่างน้อยผมมีหนึ่งเต็นท์นะครับ ที่แสดงที่เมืองกลาง อย่างเช่นแบบเนี้ย ก็คือสีม่วงอ่ะมีสองเท่ากับผม แต่ว่าผมอ่ะแสดงทั้งเมืองเล็กและเมืองกลาง ผมจะชนะนะครับ ชนะ tie break แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสองเท่ากัน ก็จะดูว่าใครเนี่ยอยู่ที่ลำดับเลขที่เยอะสุดนะครับ อย่างเงี้ย อ่ะอย่างเช่นอย่างนี้เลยแล้วกัน อาจจะได้เห็นชัดๆ ก็คือสีม่วงแสดง จำนวนเต็นท์เท่ากัน แต่ว่าเมืองกลางเขาแสดงความสามารถเขาเยอะกว่า เขาก็ชนะ และสุดท้ายนะครับ ยังไม่สุดท้ายหรอก ถ้าเกิดสีเหลืองมีสองเท่ากันด้วย แต่เขาแสดงเมืองเล็กและเมืองใหญ่นะครับ เมืองใหญ่อะชนะชัวร์ๆนะครับ tiebreaker เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีเมืองใหญ่หนึ่งครั้งเนี่ย แล้วเราจำนวนเต็นท์เท่ากันชนะชัวร์ๆ ถ้าเกิด ว่าไม่มีไม่นับเมืองใหญ่ ถ้าเกิดว่าไม่นับเมืองใหญ่จะนับเมืองกลาง ว่าเมืองกลางใครคะแนนเยอะสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครแสดงเมืองกลางอีก มีแต่เมืองเล็กกันหมดใช่ไหมครับ เขาจะนับว่าใครเนี่ย อยู่ติดกับเมืองใหญ่มากที่สุดนะครับ ช่องไหนที่อยู่ติดกับเมืองใหญ่มากที่สุด ถ้าเกิดทุกคนมีสองคนแล้วแม่งอยู่ติดกับเมืองใหญ่เท่ากัน จะดูว่ารถเนี่ยไปหาใครต่อนะครับ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะ คือยังไงก็ต้องหาให้ได้นะครับว่า อันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยใครจะเป็นคนได้ไปในแต่ของละ regional นะครับ เมื่อเมื่อครบแล้วเนี่ย เมื่อเราเดินต่อใช่ไหมครับ เมื่อคือเวลารถมันมาถึงตรงนี้เนี่ย คนที่ได้เป็นอ่า last player เนี่ยเขาจะได้เขาต้องพลิกการ์ดใบนี้นะครับ คือตอนแรกมันจะมาเป็นหน้าหน้าอย่างนี้นะ บี แอนด์ บี เมื่อรถไปถึงปุ๊บ เราจะพลิกด้านนะครับ เราจะจะรู้ว่า ไม่ว่ารอบนั้นเนี่ยมันจะจบที่รอบใครนะครับ คนนี้จะได้เล่นเป็นคนสุดท้าย แล้วพอคนนี้เล่นจบเนี่ยถึงจะพลิกด้านนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ผู้เล่นทางขวามือ นะครับ ให้ให้เขาเป็น last player ของ region ต่อไป หลังจากนั้นเนี่ยรถมันก็จะเดินต่อเรื่อยๆครับ ซึ่งความน่าสนใจก็คือว่ารถเนี่ยเวลามันเจอเมืองที่มีเต็นท์เนี่ยครับ มันจะกระโดดข้าม เมืองเล็กที่มีเต็นท์เนี่ยมันจะกระโดดข้ามนะครับ มันก็จะเดินแล้วกระโดดข้าม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เมื่อมันมาถึงเมืองใหญ่รอบต่อไป เราก็จะ solve เหมือนเดิมครับ ดูว่าใน region เนี้ยใครมีเต็นท์เยอะสุดนะครับ คนที่มีเต็นท์เยอะสุดก็จะได้รางวัลที่หนึ่งก็คือได้สิบคะแนนไป ที่สองที่สามใช่ไหม แล้วก็ไอ้เมืองนี้เนี่ยพอถึงรอบนี้เนี่ยคนเนี้ยจะเป็นคนเล่นเขาจะพลิกด้าน แล้วเขาจะต้องเป็นเล่นเป็น last player นะครับ คนที่เป็น player ที่มีไอ้ไอ้แผ่นเนี่ยครับ จะเล่นเป็น last player เมื่อเขาเล่นจบปุ๊บ เขาก็จะส่งมา ต่อมาให้คนทางขวาต่อก็คือส่งมาให้ผม แล้วรถเนี่ยถึงจะเดินต่อนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นลองเล่นไปมันเล่นผิดนิดนึงตรงที่ว่า ไอ้แผ่นเนี่ยเมื่อคุณพลิกไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วบางทีเนี่ยมันยังไม่จบที่รอบคุณ แล้วมันยังต้องเล่นต่อนะครับ ยังไงดี อ่าสมมุติว่า คนนี้เล่นผมเล่นใช่ไหม แต่ผมว่าผมกำลังเล่นอยู่แล้วรถแม่งมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย จริงๆตอนผมเล่นจบเนี่ยมันต้องขยับรถใช่ไหมครับ แต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนถือใบนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถมันจะไม่ขยับครับ จนกว่าจะจบรอบของคนที่ถือใบนี้อ่าอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ยังไงเมื่อรถมาถึงเมืองใหญ่แล้ว ยังไงรถก็ไม่ขยับต่อครับ จนกว่าคนที่ได้ใบเนี้ย last player เนี่ยจะเล่นเสร็จ เมื่อเล่นเสร็จปุ๊บ solve คะแนนของ region นั้น แล้วรถแล้วรถคันใหญ่ถึงจะขยับต่ออ่าอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะ อันนี้ถ้าเกิดไม่ไม่เข้าใจลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับ เมื่อวานผมเล่นผิดไปนิดนึง คือเมื่อวานผมเล่นผิดตรงที่ว่า อ่า พอมันมาถึงเมืองใหญ่เนี่ย คน last player ยังไม่จบ แล้วเรายังไม่ได้ solve คะแนนใช่ไหมรถมันขยับต่อนะครับ จริงๆเนี่ยรถมันจะจอดรอครับ จอดรอจนกว่าเราจะ solve คะแนน อ่า ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ จน รถเนี่ยมันมาถึงเมืองใหญ่เมืองสุดท้ายก็คือบอสตันก็คือมาถึงที่จุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นการจบเกมนะครับ เมื่อจบเกม เราก็จะมา บอสตันเนี่ยก็จะเป็นการ solve region สุดท้ายนะครับ ดูว่าไอแผ่นเนี่ยมันอยู่ที่ใคร ซึ่งตามหลักแล้วมันน่าจะอยู่ที่คนนี้ปะ อ่าแล้วก็พอคนนี้เล่นจบปุ๊บ ก็มาดูคะแนนนะครับ ว่าใครได้คะแนนเยอะสุด ทีนี้ก็จะมานับเมื่อคะแนนเมื่อเมื่อคะแนนอ่าครบหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูว่า อ่า end game bonus เนี่ยมีตรงไหนอีกบ้าง นะครับ end game bonus ส่วนใหญ่จะเป็นรูปถังป๊อปคอร์นครับ อย่างเช่นตรงนี้ แล้วก็เงี้ยการ์ดการ์ดนักแสดงที่เป็นนักแสดง ticket นะครับอ่าเนี่ย ticket เห็นไหม มันจะได้คะแนนตอนจบเกมด้วยของแต่ละตัวเลย นะครับ แล้วก็โบนัสอย่างเงี้ยมันบอกว่า อ่าถ้ามีเต็นท์ที่นิวยอร์กกี่อันก็จะได้คะแนนตามนั้นนะครับ มาให้ดู end game bonus หน่อยว่ามีประมาณไหนบ้าง นะครับ อ่า คนนี้ก็คือถ้ามีเต็นท์อยู่ที่ลำดับนี้ของเมืองกลาง นะครับ มีนักแสดงที่เป็นอ่า performance แบบนี้ อันนี้คือ acrobat ป่ะ acrobat ก็คือแบบนี้นะ คนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ที่เลขไม่เหมือนกันเลยนะครับ ว่ามีกี่คนนะ ก็จะได้โบนัสตามนั้นไป อันนี้ก็สัตว์ที่ไม่เหมือนกันนะ Special Performer ที่ไม่เหมือนกันนะครับ การแสดงที่เมืองชิคาโกที่บอสตันนะครับ แล้วก็อันนี้คือการ์ดเงินและการ์ด ticket ที่เขาเล่นไปแล้วมันไม่เหมือนกันเลยว่ามีกี่ใบนะครับ ลงบนบอร์ดเรานะ อ่ะ อันนั้นคือ end of game นะ อธิบายไอคอนบนกระดานเพิ่มอีก ไอคอนบนกระดานตรงนี้ ตรงนี้บอกว่าให้หยิบการ์ด end of game มาเข้ามือเพิ่มได้หนึ่งใบ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้คือได้หยิบ ticket เข้ามือได้อีกหนึ่งใบ นะครับ อันนี้คือได้เล่นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ เล่นช่องนี้ปุ๊บได้เล่นอีกหนึ่งใบนะ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นคะแนนดิบที่เราได้มาเลยนะครับ แล้วก็ end of game เนี่ยมันจะทำได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมแถวนี้เต็มกับแถวนี้เต็มเนี่ย เราจะได้ ห้า คะแนนกับ ห้า คะแนนแทนนะครับ ประมาณนี้นะ ก็นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับของเกมนี้ละ ไอ้พวกนี้ จะได้คะแนน เป็น end of game นะครับ พวกพวกนักแสดงพิเศษพวกเนี้ย เขาจะได้คะแนนอย่างเช่นคนเนี้ย จะได้ สาม คะแนน ต่อจำนวนรูปบิลที่อยู่บนบอร์ดเรานะครับ ถ้าผมเล่นตัวนี้ลงไป ตอนจบเกมเนี่ยผมจะได้สามคูณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีอีกคนนึงอยู่ไหนว่าอ่าคนนี้ ถ้าผมเล่นคนนี้ แล้วเขาบอกว่าได้สามคะแนนคูณรูปธนบัตรใช่ไหมครับ ผมเนี่ยจะมีหนึ่งใบกับสองใบละมีมีมีรูปธนบัตรสองใบ ก็จะได้คะแนนมากขึ้นประมาณนั้น คือคุณต้อง มันก็จะมีสายหลักๆ คือสายแบบปั้นนักแสดงเล่นแต่บอร์ดเรา กับสายที่แบบนักแสดงไม่เยอะหรอก แต่ว่าไปแสดงเต็นท์นู้นเต็นท์นี้แบบเยอะๆนะครับ เพื่อเอาคะแนนจากอ่ารถบรานัมนะครับ เยอะๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะครบแล้วนะ ผมว่าตรงบอร์ดนี้ผมอธิบายไปนะครับ เมืองเล็ก เมืองกลาง และเมืองใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวของกระดานของเรานะครับเดี๋ยวผมขอดูอีก ในใน rulebook เนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าตอน set up นะครับ ต้อง set up ยังไงบ้าง เล่นกี่คนนะครับสามคนสี่คน ถ้าเราเล่นสองคนเนี่ย เราต้องเลือกว่าเราจะปิดเมืองไหนนะครับ ระหว่างชิคาโกไหมกับบอสตันนะครับ แล้วเราก็จะให้วางนะครับว่าเราต้องวางเต็นท์ไว้ตรงปิดเมืองไหนบ้าง คือมันจะเหมือนมีมีเต็นท์ dummy ที่เราต้องวางทับไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นสองคนนะสามคนกับสี่คนไม่ต้องมีเต็นท์ dummy นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นทั้งหมดอธิบายในนี้แล้ว โอเค แล้วก็เวลาเราจะ perform performing a show นะครับ อ่ะผมรู้แล้วผมลืมอะไร มันมีเวลาเราแสดงโชว์เนี่ยครับ เราจะสามารถเล่นการ์ดการ์ดนี้ได้นะครับ การ์ดมูลค่า ห้า บาทเนี่ย มันจะเป็นรูปสายฟ้าเห็นไหมครับ การ์ดที่เป็นรูปสายฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่นักแสดงของทีมงานเราครับ คือมันจะไม่มาอยู่ตรงนี้ เราอาจจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะ perform a show ครับ อย่างเช่นถ้าผมไปแสดงเมืองเล็กสักเมืองหนึ่งอย่างเช่นมาแสดงเมืองนี้นะครับ ก่อนอ่าผมเนี่ยก็จะได้โซฟใช่ไหมว่าจะได้เงินเท่าไหร่ แต่ผมเนี่ยจะสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ได้ครับ อาจจะทิ้งการ์ดใบนี้มาเหมาะกับเมืองกลางมากกว่าอ่าสมมติมาแสดงเมืองกลางนี้ Providence นะครับ ปกติเนี่ยผมมีอ่า pedestal เท่ากับสองใช่ไหมครับ บวกโบนัสอีกสองเป็นสี่ แต่ถ้าผมทิ้งการ์ดใบนี้เป็นรูปสายฟ้าใช้ทันทีเลยจะบวกไปอีกสองนะครับ ผมเนี่ยจะรวมกันเป็นหกนะครับ ผมก็จะมาวางช่องนี้ได้ อ่า อันนี้นะ อันนี้เป็นสายฟ้าที่สามารถเพิ่มสองเลยนะครับ มันก็จะมี appendix ตรง rulebook เรานะครับ เดี๋ยวผมเปิด rulebook ให้ดู อ่า อยู่ไหนวะ อันนี้การ์ดที่เป็น instant เลยนะครับ จะมีทั้งหมด เก้า ใบนะครับ ก็คือเพิ่ม pedestal ตามจำนวนสัตว์ที่เรามี ตามจำนวนนักแสดงแต่ละประเภทนะครับ ไอใบนี้ก็คือเพิ่ม สอง เลยแบบตรงๆ ใบนี้ก็คือขายป๊อปคอร์นนะครับ ได้ได้คะแนนเพิ่ม สอง เลยเมื่อทำการแสดง อันนี้บอกว่าได้จั่ว ticket หนึ่งใบ อันนี้ก็คือใช้ตั้งแต่ตอนเราเดินทางนะครับ ปกติสมมุติว่าเราเดินทางได้ หก ใช่ไหม ถ้าเราทิ้งการรถไฟเนี่ยบวกอีก สาม ครับ เป็น เก้า อันนี้บอกว่าเวลาแสดงปุ๊บได้หยิบการ์ดเงิน สอง ใบนะครับ และอันนี้บอกว่าเมื่อเราทำการแสดงปุ๊บ อ่า เราทิ้งการ์ดใบนี้ไอตัวของรถบรานัมเนี่ยมันจะไม่ขยับนะครับ มันมันจะค้างอยู่ช่องนั้นนะครับ เมื่อเราเล่นการ์ดใบนี้ อ่า พวกนี้ก็คือทิ้งนะครับ แต่มันเล่นได้ใบเดียวนะ instant effect รูปสายฟ้าเนี่ยเล่นได้แค่ใบเดียวนะครับ อ่า แค่นี้ไหมครบแล้ว แล้วก็เมืองอากาศสายฟ้าเนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่ามันใช้ที่เมืองเล็กเมืองกลางนะ อย่างใบเนี้ยใช้ที่เมืองเล็กไม่ได้นะครับ ใช้ที่เมืองกลางเท่านั้นนะ มันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าเป็นรูปเมืองกลางนะครับ ก็จบแล้วจบสักทีเถอะนะครับ ไอ้พวก การ์ดตัวเป้งๆเนี่ยเดี๋ยวลองไปอ่านเองก็ได้นะ เพราะว่ามันก็คือแค่อ่านความหมายของสัญลักษณ์แค่นั้นนะครับ แต่วิธีการเล่นหลักๆก็ตามที่ผมบอกแหละ มันทำได้สองอย่างก็คือไม่เล่นนักแสดงเพิ่ม ก็ เดินรถเพื่อไปทำการแสดงนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เล่นจบก็ขยับรถบาร์นัมด้วย รถบาร์นัมมาถึงเมืองใหญ่เมื่อไหร่ก็ solve นะครับว่า region นั้นใครมีเต็นท์เยอะสุดให้คะแนนนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ มาถึงสุดท้ายปุ๊บ จบเกมนะครับ ให้คะแนนแล้วก็นับคะแนนสุดท้ายว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุด ก็เป็นผู้ชนะไปนะครับสำหรับ Three Ring Circus ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเล่นเกมนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมชอบ art นะ ผมชอบเกมค่ายนี้นะครับ แล้วผมก็ชอบ art ชอบความที่มันมินิมอลของมันนะ แล้วก็มีสไตล์ของเขาเองนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้เหมือนกันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ผมคิดว่า มันอาจจะคลิปที่ผมสอนเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียงลำดับ บางทีมันกระโดดไปกระโดดมานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดูจบเนี่ยน่าจะเข้าใจ picture ทั้งหมดนะครับ ก็ลองเล่นเองได้ ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมีนบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มีนบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ